นายภัคพงศ์ สิริกันทรามาศผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการรฟม.ว่าที่ประชุมคณะกรรมการรฟม.ได้มีมติเห็นชอบในแนวทางการกำหนดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วง 20 บาทตลอดสายรวมถึงหลักการกำหนดส่วนลดการเปลี่ยนถ่ายระบบระหว่างรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงและรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนสายอื่นๆซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้จะเสนอต่อกระทรวงคมนาคมเพื่อเสนอครม.อนุมัติต่อไปโดยคาดว่าจะเริ่มให้บริการได้ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไปค่ะซึ่งหลังจากเปิดให้บริการนโยบายค่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายรฟม.จะใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ปีเพื่อประเมินผลการดำเนินงานทางด้านตัวเลขผู้โดยสารรายได้รวมถึงจุดคุ้มทุนที่รฟม.ไม่ต้องชดใช้รายได้ในอนาคตด้วยค่ะและสำหรับอัตราค่าโดยสารที่รฟม.จะเสนอครม.อนุมัติประกอบด้วย 1. กำหนดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงเป็นสูงสุดไม่เกิน 20 บาทจากอัตราค่าโดยสารปัจจุบันสูงสุด 42 บาทตลอดระยะเวลาเปิดให้บริการ 2. การเดินทางเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงและรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินผู้โดยสารยังคงได้รับส่วนลดการเปลี่ยนถ่ายระบบในอัตราปัจจุบัน 3. การเดินทางเชื่อมต่อระหว่าง MRT สายสีม่วงและรถไฟชานเมืองสายนครวิถีสายสีแดงของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.กำหนดอัตราค่าโดยสารของทั้งสองสายสูงสุดไม่เกิน 20 บาทโดยจะต้องเปลี่ยนถ่ายระบบณสถานีบางซ่อนภายในระยะเวลา 30 นาทีและใช้บัตรโดยสารใบเดียวกันค่ะ